ส่วนใครค่ะที่อยากจะประเมินทิศทางของการลงทุนนะคะในรายหลักทรัพย์นั้นมีความเคลื่อนไหวมาฝากกัน 2 หลักทรัพย์ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือ Jasmine นะคะที่ล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยข่าวว่าเตรียมที่จะมีการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะซึ่งจะมีมูลค่า 5-7 หมื่นล้านบาท จะเป็นลักษณะของการที่จะขายสินทรัพย์ หรือว่าให้เช่าโครงข่ายบรอดแบนด์มีราคาหน้า book value เนี่ยนะคะที่ 10,000 ล้านอนุมัติให้สามารถเช่ากลับมาทำธุรกิจได้ คาดว่าเมื่อจัดตั้งได้เนี่ยนะคะจะสามารถบันทึกกำไรพิเศษอย่างน้อย 2.7 หมื่นล้านบาทค่ะ แต่ว่าอาจจะไปกระทบกำไรจากการดำเนินงาน เนื่องจากว่าจะแปลเป็นต้นทุนค่าเช่านะคะ ที่จะกลับมาเป็นค่าเช่าปีละประมาณ 4,000 ล้านบาท อาจจะมีการจ่ายปันผลพิเศษในระดับสูงถึง3บาท60 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ ในหลายรอบบัญชีคล้ายคลึงกับ BTS นะคะเอเชียพลัสนั้นเลยประเมินราคาเป้าหมายที่9บาท80 สตางค์ค่ะ DBS มองที่ 10 บาท Financial Cyrus ให้ไว้ที่ 10 บาท 20 ส่วนทางด้านของ BTS ค่ะ BTS Group Holding นะคะ มีโอกาสชนะงานประมูลมากที่สุดในรถไฟฟ้า 11 สายที่จะมีการเปิดกันนะคะ หากปี 57 นั้นสามารถประมูลได้ 4 เส้นทาง ก็จะส่งผลทำให้มีมูลค่าเพิ่ม2บาท80 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ เตรียมออก warrant ในการซื้อหุ้นนะคะ ที่เป็น BTS Warrant 3 นะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งทางการเงิน แล้วก็จะเสริมสภาพคล่องของเงินทุนหมุนเวียนด้วย แต่ว่า warrant 3 ตัวนี้นั้นจะไม่สามารถแปลงเป็นสภาพหุ้นได้นะคะ ในระยะเวลา 3 ปี จึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ dilution effect ในระยะเวลานี้ค่ะ ก็มีสิทธิ์ในการที่จะใช้นะคะ ค่าใช้ 12 บาท มีพรีเมียมก็คือราคาที่เป็นส่วนต่างบวกเพิ่มได้ประมาณ 50%กรุงศรีประเมินที่ 10 บาท 30 สตางค์ค่ะ บัวหลวงมองที่ 10 บาท และธนชาติให้ไว้ที่ 9 บาท 70 สตางค์ค่ะ